สวัสดีครับ ต่อเนื่องกันนะครับในชุดที่3นะครับของโจทย์แนวเรื่องเกี่ยวกับอายุนะครับโอเค เขาบอกว่านะครับเขาบอกว่า เมื่อ4ปีที่แล้วนะครับเมื่อ4ปี 4ปีที่แล้วนะครับ4ปีที่แล้วความหมายก็คือต้องย้อนมาที่อดีตนะครับ ตัวละครมีใครบ้างครับ มีบิดา แล้วก็อะไรครับแล้วก็บุตรนะครับ บิดาแล้วก็บุตรนะครับเมื่อ4ปีที่แล้ว บุตรมีอายุเป็น1ใน7ของบิดา ถ้าบุตรอายุ x บิดาแน่นอนครับ 7x ก็คือเป็นอายุ7เท่า ของกันและกันนะครับทีนี้ผมก็บวกมานะครับในปัจจุบันก็จะเป็น 7x บวก4อันนี้ก็จะเป็น x บวก4นะครับเพราะว่า เราถอยไป4ปีย้อนกลับมาในปัจจุบันนะครับก็จะเป็นตามสมการนี้นะครับ ถ้าปัจจุบันบุตรมีอายุเท่าไหร่ครับ10ปี เห็นไหมครับอะไรบวก4แล้วเท่ากับ10แสดงว่า x เท่ากับ6นั่นเองนะครับตัวไหนที่พอคำนวณได้ผมคำนวณเลยนะครับเขาบอกว่าจงหาอายุของบิดาในปัจจุบันบิดาคือเท่าไหร่ครับนี่เห็นไหมครับ 7x บวก4เราก็เอา x แทนด้วย6ครับ x แทนด้วย6นะครับ7 6 42บวกกับ4เท่ากับ46ปี นั่นเองนะครับก็ตอบช้อย3ข้อนี้ไม่ยากเลยนะครับตอบ46ปีข้อ10ผ่านไปนะครับข้อ11นะครับเขาบอกว่าปัจจุบันแม่อายุแม่ ปัจจุบันแม่อายุ36อายุ36นะครับเมื่อ4ปีที่แล้วถอยมาตรงนี้นะครับ4ปี แม่อายุเท่าไหร่ครับ32ครับเพราะลบ4นะครับแม่มีอายุเป็น4เท่าของลูกอ้าวลูกตรงนี้นะครับลูก4เท่าคือเท่าไหร่ครับ8 4 32เห็นไหมครับ ถ้า8คูณ4มันได้32อ๋อแสดงว่าลูกคือ8ปีปัจจุบันลูกอายุเท่าไหร่ครับอายุ12เห็นไหมครับโจทย์เขาถามว่าจงหาว่าปัจจุบันลูกอายุกี่ปี นะครับตอบเท่าไหร่ครับ ตอบ12ครับ ไม่ยากเลยครับข้อ11ผ่านไปอย่างง่ายดาย โอเค ทีนี้เรามาข้อ12นะครับ ข้อ12เขาบอกว่าเมื่อ5ปีที่แล้วถอยมาในอดีตครับ5ปีครับ วิไลมีอายุอ้าว A ปี ปัจจุบันวิไลอายุเท่าไหร่ครับ A บวก5ทีนี้เขาบอกว่าอีก5ปีข้างหน้าอีก5ปีแสดงว่าทางนี้ครับ5ครับ แสดงว่าเดิมเป็น A บวก5ก็ต้องเป็น A บวก5บวก5รวมเป็น A บวก10ตอบข้อไหนดีครับตอบข้อ2ครับโอ้โห ไม่ยากเลยครับผ่านไปข้อ12นะครับ ทีนี้ข้อ 13 นะครับ ข้อ 13 โจทย์บอกว่า มานะ มีอายุเป็น 3 เท่า 3 เท่าของมานีขอเขียนมานีก่อนนะครับ มานีเท่ากับ x แสดงว่ามานะก็ต้องเป็น 3x แล้วทีนี้เขาบอกว่าอายุ 2 คนนี่รวมกันเท่ากับเท่าไหร่ครับ 84 3x บวกกับ x ก็คือ 1x นั่นเอง รวมเป็น 4x เท่ากับ 84 ปี x หารโอเทีนะครับ เอา 4 ไปหาร 4 2 4 1 แสดงว่า x เท่ากับ 21 คำถามคือ มานีอายุเท่าใด มานีก็คือ x ใช่ไหมครับ x เราก็เท่าไหร่ครับ 21 แสดงว่าคำตอบคือ 21 ปีครับ ผ่านไปข้อ 13 นะครับ ไม่ยากเลย ทีนี้เรามาข้อ 14 ครับ ข้อ 14 นะครับ ถ้าอายุ กอเพิ่มขึ้น กอเพิ่มขึ้นนะครับ อีก 4 เท่า ของอายุปัจจุบัน ถ้าเพิ่มขึ้น 4 เท่านะ ของอายุปัจจุบัน ปัจจุบันรู้ไหมว่าเท่าไหร่ ไม่รู้ แต่ถ้าเพิ่ม 4 เท่า เท่ากับ 40 เห็นไหมครับ แสดงว่าไอ้กอเนี่ยมันต้องอายุเท่าไหร่ดี เพิ่มขึ้น 4 เท่าเท่ากับ 40 แสดงว่ากออายุปัจจุบัน 10 ปี เห็นไหมครับ ถ้าอายุกอเพิ่มขึ้น 4 เท่า ของปัจจุบัน เห็นไหมครับ อายุเพิ่มขึ้น 4 เท่า ก็จะทำให้เขามีอายุ 40 ปี คำถามก็คือว่าปัจจุบันเนี่ย กออายุเท่าใด โอ้ข้อนี้ก็ตอบเลยครับ 10 ปี ไม่ยากเลยครับ ข้อนี้ครับ โอเค 15 นะครับ ทีนี้ 15 ข้อ 15 15 บอกว่าพ่อมีอายุเป็น 7 เท่าของน้อง พ่อมีอายุเป็น 7 เท่าของน้อง นี่เห็นไหมครับ อีก 10 ปีข้างหน้า แสดงว่ามาทางนี้ครับ อีก 10 ปีข้างหน้า พ่อ น้อง พ่อมีอายุเป็น 7 เท่า แสดงว่าถ้าน้อง x พ่อต้อง 7x ทันที เป็น 7 เท่า อีก 10 ปีก็บวกครับ ก็เป็น 7x บวก 10 x บวก 10 เห็นไหมครับ พ่อมีอายุเป็น 3 เท่าของน้องเราคำนวณก่อนตรงนี้ก่อนนะครับ พ่อมีอายุเป็น 3 เท่าของน้องโอเค 7x บวก 10 ส่วน x บวก 10 เท่ากับ 3 เท่าใช่ไหมครับ อันนี้พ่อน้อง พ่อน้อง 3 เท่า 3 เท่าก็คือ 3 ต่อ 1 คูณทะแยงครับ คูณทะแยง คูณทะแยงนะครับ คูณทะแยงกันขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็น 7x บวก 10นะครับคูณทะแยงขึ้นไปนะครับ 7x บวก10เท่ากับ ตรงนี้คูณขึ้นไปนะครับ 3x บวก30ตรงนี้โยนมานะครับโยนมาฝั่งนี้เหลือ 4x 4x นะครับเท่ากับเท่าไหร่ครับ10โยนมาเหลือ20แสดงว่า x เดียวเท่ากับ5 x เดียวเท่ากับ5นะครับโอเค ผมก็จะย้อนกลับนะครับได้ x เท่ากับ5แล้วนะครับ แสดงว่าพ่ออายุเท่าไหร่ครับ35ลูก5ปี โจทย์เขาบอกว่ายังไงครับ แต่ฉันเนี่ย แก่กว่าน้อง อยู่2ปี จงหาอายุของพ่อ อันเนี้ยประเด็นเนี้ยไม่เกี่ยวข้องเลยจะแก่กว่าน้อง2ปีก็ช่าง มันไม่ใช่ประเด็นสำคัญแต่โจทย์ต้องการอายุของพ่อนะครับตอบเท่าไหร่ครับเห็นไหมครับอายุของพ่อ35ปีครับ บางทีโจทย์เนี่ยมันอาจจะให้ข้อมูลเรามาเยอะนะแต่ว่าบางอย่างก็ไม่จำเป็นต้องใช้ โอเคไหมครับ ผ่านไปในส่วนของข้อ15นะครับ ข้อ16นะครับทีนี้ข้อ16ก็จะเป็นข้อสุดท้ายของโจทย์ในแนว โจทย์เกี่ยวกับอายุนะครับโอเค พ่อของวีรบุตรอายุ48ปี พ่อ วีระ ผมขอเขียนวีแล้วกันนะครับ อายุ48ปี เมื่อ6ปีที่แล้ว6ปีที่แล้วถอยมาทางนี้นะครับ6ปีที่แล้วก็อายุเท่าไหร่ครับ42ปี พ่อ ของวีรบุตรมีอายุเป็น3เท่าของวีรบุตร โทษทีผมเขียนตรงนี้ผิดนะครับโทษทีเอาใหม่นะครับ48ปี โทษทีนะครับ ตรงนี้เป็น6ปีนะครับโทษที โอเค พ่อของวีรบุตรอายุ48โอเคถูกต้องนะครับเมื่อ6ปีที่แล้วตรงนี้6นะครับ พ่อของวีรบุตรผมลบก่อนนะครับตรงนี้ลบกัน เหลือ42พ่อนี่เป็นอายุเป็น3เท่าของวีรบุตรนะครับ3เท่าเราก็เอา3มาคูณมาหาร42ได้เลยนะครับ3 1เป็น3 3 4 12แสดงว่าวีรบุตรอายุเท่าไหร่ครับ14ปีในอดีต มาทางนี้บวกอีก6เป็นเท่าไหร่ครับเป็น20เขาถามว่าปัจจุบันเห็นไหมครับปัจจุบันเห็นไหมครับจงหาอายุของวีรบุตรตอบเท่าไหร่ครับปัจจุบัน20ปีครับ โอเค ในส่วนที่ผมสอนไปมันอาจจะมีบางตอนบางช่วงเร็วไปช้าไปนะครับ ตรงไหนตามไม่ทันก็สามารถ ถามใต้คอมเมนต์ได้ หรือไม่เข้าใจข้อไหนไม่ชัดเจนอยากให้เพิ่มเติมอะไรประมาณนี้นะครับ ทั้งหมด 16 ข้อ 3 ชุดนะครับ ชุดที่ 1 ชุดที่ 2 ชุดที่ 3 รวม 16 ข้อ ข้อสอบเกี่ยวกับอายุก็น่าจะควบคุมประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับ